การกินตัวเองของเซลล์เป็นกระบวนการกำจัดเซลล์เสื่อมสภาพ เพื่อรักษาสมดุลภายในเซลล์ หากการกินตัวเองของเซลล์ทำงานผิดปกติ เป็นอีกหนึ่งสัญญาณบ่งบอกวัยชรา hallmarks of aging การกินตัวเองของเซลล์คืออะไร การกินตัวเองของเซลล์ หรือกระบวนการ autophagy เป็นการกำจัดและย่อยสลายเซลล์เสื่อมสภาพ แล้วนำสิ่งที่อยู่ในเซลล์ไปรีไซเคิลและนำไปใช้ใหม่ ซึ่งจะเกิดขึ้นภายในไลโซโซมที่อยู่ภายในเซลล์ การกินตัวเองของเซลล์เป็นการทำความสะอาดเซลล์ กำจัดเซลล์ที่เสื่อมสภาพ เซลล์ที่ตายแล้ว เซลล์ที่ผิดปกติ กำจัดโปรตีนที่ผิดปกติ หรือโปรตีนพิษ กำจัดซอมบี้เซลล์ กำจัดออร์แกเนลที่เสียหาย กำจัดแบคทีเรีย ไวรัสต่างๆ หากกระบวนการ autophagy ไม่ดี ไม่มีประสิทธิภาพ จะมีของเสียภายในเซลล์ และเซลล์ทำงานได้ไม่ดี กระบวนการเผาผลาญสร้างพลังงานไม่ดี เกิดอนุมูลอิสระมากขึ้น เร่งกระบวนการแก่ชราเร็วขึ้น ผิวเหี่ยวย่น มีริ้วรอย ผมขาวก่อนวัย ระบบภูมิคุ้มกันไม่ดี เกิดการอักเสบ การอักเสบตามเส้นเลือด สุขภาพไม่ดี ไม่แข็งแรง อายุสั้นลง และเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆได้ เช่น โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคอัลไซเมอร์ โรคพาร์กินสัน โรคเบาหวาน โรคข้อเข่าเสื่อม โรคตับเรื้อรัง ตับแข็ง ไขมันพอกตับ กล้ามเนื้ออ่อนแรง จอประสาทตาเสื่อม ติดเชื้อได้ง่าย การกินตัวเองของเซลล์ทำงานผิดปกติเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง สาเหตุหลักที่ทำให้การกินตัวเองของเซลล์ทำงานผิดปกติ หนึ่ง ความเครียดสะสม ความเครียดทางกายและความเครียดทางใจ ที่อาจเกิดจากการออกกำลังกายหนักเกินไป overtraining หรือความไม่สบายใจ ความวิตกกังวล สอง การอักเสบเรื้อรัง จะยับยั้งการกินตัวเองของเซลล์ สาม การกลายพันธุ์ของยีนที่ควบคุมการกินตัวเองของเซลล์ทำให้กระบวนการ autophagy ผิดปกติ สี่ การได้รับสารพิษ สารเคมี มลพิษ โลหะหนัก จะยับยั้งการกินตัวเองของเซลล์ ห้า ขาดสารอาหารบางชนิด วิตามิน แร่ธาตุต่างๆ ส่งผลให้กระบวนการกินตัวเองของเซลล์ทำงานผิดปกติ หก โรคเรื้อรัง เช่น โรคเบาหวาน โรคอ้วน โรคหัวใจ ส่งผลต่อกระบวนการ autophagy ผิดปกติได้ เจ็ด อายุมากขึ้น การกินตัวเองของเซลล์จะมีประสิทธิภาพลดน้อยลง ทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคระบบประสาท โรคอัลไซเมอร์ โรคพาร์กินสัน ประโยชน์ของการกินตัวเองของเซลล์มีอะไรบ้าง ประโยชน์ของการกินตัวเองของเซลล์มีประโยชน์มากมาย หนึ่ง ลดการตกค้างของอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นจากกระบวนการเผาผลาญ ซึ่งจะช่วยชะลอวัยและทำให้อายุยืนยาวขึ้น สอง ช่วยให้ไมโตคอนเดรียทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น สาม กำจัดเชื้อโรคภายในเซลล์ ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน สี่ กำจัดเซลล์ที่กลายพันธุ์หรือเซลล์มะเร็งที่สร้างความเสียหายให้กับเนื้อเยื่อ ห้า กำจัดโปรตีนส่วนเกินหรือโปรตีนพิษ ช่วยลดความเสื่อมถอยของร่างกายได้ หก ช่วยป้องกัน ดี เอ็น เอ ไม่ให้เสียหายหรือกลายพันธุ์ เจ็ด รีไซเคิลซากเซลล์ที่ตายหรือเซลล์ที่เสียหายเพื่อนำไปใช้กับเซลล์ใหม่ แปด ช่วยป้องกันการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่น โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคอัลไซเมอร์ โรคพาร์กินสัน โรคตับ โรคกระดูกพรุน การเพิ่มประสิทธิภาพของ autophagy จะทำอย่างไรได้บ้าง การกระตุ้นให้กระบวนการ autophagy มีประสิทธิภาพดีขึ้นนั้น หนึ่ง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เช่น วิ่ง เดินเร็ว ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ สัปดาห์ละ ห้า วัน การยกน้ำหนักเพื่อให้ระบบภูมิคุ้มกันเข้าไปทำลายเซลล์เสื่อม สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง หรือการออกกำลังกายแบบ เอช ไอ ไอ ที High Intensity Interval Training เช่น วิ่งเร็ว สาม นาที เดินช้า สาม นาที สลับกันไปประมาณ ห้าถึงสิบ รอบ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง สอง การอดอาหารหรือการทำ ไอ เอฟ ควรอดอาหารให้นานมากกว่า สิบแปด ชั่วโมง ซึ่งจะช่วยให้กระบวนการ autophagy ดีขึ้น สาม การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน สี่ ทานอาหาร ทานผักผลไม้ที่ช่วยเพิ่มการกำจัดเซลล์เสื่อม เช่น องุ่นแดง เบอร์รี่ต่างๆ เชอร์รี่ แอปเปิ้ล กีวี ทับทิม ชมพู่ ถั่วลิสง ถั่วเหลือง บรอกโคลี มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ ขมิ้นชัน กระเทียม หอม โสม แปะก๊วย ชาเขียว หรือไวน์แดง แต่ไม่ควรทานเกินวันละหนึ่งแก้ว ห้า หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมัน อาหารแปรรูป เพราะจะมีผลต่อกระบวนการ autophagy มีประสิทธิภาพลดลง หก จัดการควบคุมความเครียดด้วยการทำสมาธิ ฝึกหายใจเข้าให้สุด กลั้นหายใจ หายใจออกให้สุด หรือการทำโยคะ เจ็ด หลีกเลี่ยงสารพิษ สารเคมี มลพิษ โลหะหนัก แปด การดื่มน้ำให้เพียงพอจะช่วยให้กระบวนการ autophagy มีประสิทธิภาพดีขึ้น การตรวจสอบ autophagy จะตรวจสอบเพื่อหาความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการ autophagy หนึ่ง การตรวจเลือดเพื่อตรวจหาค่าเลือดแดง ค่าเลือดขาว เกล็ดเลือด ไต ตับ ที่บ่งบอกความผิดปกติของเซลล์ที่มีผลต่อกระบวนการ autophagy สอง การตรวจระดับฮอร์โมน เช่น ฮอร์โมนอินซูลิน ไอ จี เอฟ หนึ่ง ฮอร์โมนความเครียด ที่มีผลต่อกระบวนการ autophagy สาม การตรวจสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น การวัดระดับวิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน อี โคเอนไซม์ คิว เท็น ที่ปกป้องเซลล์จากความเสียหาย และเกี่ยวข้องกับกระบวนการ autophagy สี่ การตรวจทางพันธุกรรมที่มีความผิดปกติของยีนที่อาจส่งผลต่อกระบวนการ autophagy ได้ ห้า การตรวจทางรังสีวิทยา เช่น การตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ ซี ที สแกน เพื่อประเมินความเสื่อมของอวัยวะและเนื้อเยื่อที่ไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการ autophagy หก การตรวจชิ้นเนื้อ เพื่อตรวจสอบระดับของโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการ autophagy การอดอาหาร การทำ ไอ เอฟ การออกกำลังกาย การได้รับสารอาหารบางชนิด เช่น เคอร์คิวมีน เรสเวอราทอล จะช่วยให้กระบวนการ autophagy มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ซึ่งจะส่งผลดีต่อสุขภาพ ทำให้สุขภาพดี สุขภาพแข็งแรง ชะลอการแก่ชรา ป้องกันการเกิดโรคต่างๆได้ รู้งี้สุขภาพดีตั้งนานแล้ว